Down in the
Now I know y'all be loving this shit right here.
What you know about rolling, rolling, rolling,
What you gonna do?
rolling, rolling,
What you gonna do now?
down in the rolling, rolling, rolling.
What you gonna
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารับชมวิธีการถอดเบาะออกมาซักล้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์นะครับ เพื่อจะมาถอดน็อตที่ยึดเบาะออกก่อนนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะมีประแจแบบใดนะ ไม่ว่าจะเป็นประแจแหวนข้างหรือว่าบางคนอาจจะมีบล็อกนะครับ เอาประแจพวกนั้นมาใช้เอาบล็อกมาใช้นะครับ น็อตคันที่ใช้ยึดเบาะคันที่ผมกำลังจะถอดอยู่นี้นะครับ เป็นน็อตเบอร์สิบสี่นะ ต้องออกแรงหน่อย ไม่ได้ขันออกมานานนะครับ อาจจะเกิดสนิมนะ ถ้ารถของใครถอดออกง่ายหน่อยก็โชคดีไปนะครับทำการถอดน็อตยึดเบาะออกทั้งหมดสี่ตัวนะครับ เนาะเบาะหนึ่งจะมียึดอยู่ทั้งหมดสี่ตัว มีด้านหน้าสองแล้วก็ด้านหลังสองนะครับ ตามวิดีโอที่ผมถ่ายไว้ให้ดูนะอาจจะไม่ค่อยถนัดทุลักทุเลหน่อยนะ ถ่ายวิดีโอคนเดียวนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนเบาะไปทางด้านหน้านะครับ คลายน็อตส่วนที่เหลือออก ให้หมดทุกตัวนะครับจากนั้นมาดูตรงนี้นะครับ ที่ใต้เบาะ นี่มันจะมีปลั๊กอยู่ มันจะมีปลั๊กอยู่นะครับ เป็นปลั๊กเซ็นเซอร์ที่อยู่ใต้เบาะนะ ให้ถอดออกให้หมดทุกตัวนะครับ ถอดออกให้ครบทุกตัวนะ เดี๋ยวดึงขึ้นมามันจะขาดนะครับ จากถอดออก นะครับถอดครบทุกตัวแล้วเช็คดูให้ดีนะครับว่าถอดครบทุกตัวแล้วหรือเปล่า หลังจากนั้นให้เพื่อนๆยกเบาะ หันเอียงข้างนะครับตามวิดีโอที่ผมถ่ายให้ดูนะ ใต้เบาะนะครับก็จะมีเศษฝุ่น สิ่งสกปรกต่างๆนะครับ ไปหมดไม่รู้อะไรบ้างนะ ในวันนี้เราจะใช้เป็นน้ำยาตัวนี้กันนะครับซึ่งสั่งมาจาก แอปช้อปปิ้ง ออนไลน์นะครับ โดยที่ส่วนหัวของเขาจะเป็นแปรงขัดนะ ส่วนตัวกระป๋องเขาก็จะเป็นสเปรย์ปกติธรรมดานะให้เราเขย่า ก่อนการใช้งานนะครับ แล้วก็ฉีดลงไปที่เบาะ เอาให้ทั่วเลยนะเพื่อนๆฉีดให้ทั่วตอนนี้ผมก็ได้ตัดต่อวิดีโอเนื่องจาก กลัวว่ามันจะยาวเกินไปนะครับถอดเบาะออกมาครบสองตัวแล้วผมก็ทำการฉีดพรมให้ทั่วเลย ฉีดทิ้งไว้สักพักนะครับฉีดทิ้งไว้สักพัก หลังจากนั้นใช้แปรงที่เขาแถมมา ขัดขัดถูถูเน้นตรงที่ มันดำ หรือมีจุดที่มันสกปรกนะครับ ไอ้น้ำยาที่ผมซื้อมานะครับน้ำยาทำความสะอาดเนี่ยเขาบอกไว้ว่า เขียนไว้เนาะ วิธีการใช้งานบอกไว้ว่าสามารถทำความสะอาด วัสดุที่เป็น พรม เป็นหนัง หรือว่าเป็นพลาสติกได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับมาทำความสะอาดภายในรถกันนะ เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ผมก็ได้มาจาก ออนไลน์อีกนั่นแหละนะครับ ราคาไม่แพงนะ ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจก็ inbox ทักแชทสอบถามได้นะ นะครับ หลังจากการใช้งานเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้มาสักพักหนึ่งตั้งแต่ผมสั่งมานะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะใช้งานได้ดีมีแรงดูดก็พอสมควรนะครับสามารถดูดฝุ่น เล็กๆน้อยๆนะครับ พวกฝุ่นละเอียดนะที่เขาเรียก พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ สามารถดูดได้หมดเลยเนาะ ส่วน ฝุ่นที่ชิ้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็สามารถดูดเม็ดทรายนะครับ หรือว่าเป็นทรายแมวได้นะครับ ในวิดีโอนะครับ ก็จะมี เศษฝุ่นนะ ที่เป็นเศษเล็กๆน้อยๆ เศษละเอียดและเศษฝุ่นที่มีชิ้นใหญ่นะครับ เพื่อนๆก็ดูนะว่าแรงดูดมันดูดได้ขนาดไหนนะครับ แต่ ถ้าเป็นเศษฝุ่นที่มันใหญ่ มากเลยนะครับ ใหญ่จริงๆเลยที่มีน้ำหนักเยอะเกินไปก็ไม่สามารถดูดได้เนาะ แรงดูดเขาก็ได้ พอสมควรได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ตามราคาของเขาแหละ เปิดสวิตช์กุญแจเสร็จแล้วเทสดูหน่อยนะครับ ว่ามันทำงานหรือยัง นี่ดูดแล้วนะ หลังจากนั้นผมก็ทำการดูดฝุ่นให้หมดจดเลยนะ ทุกซอกทุกมุมโดยละเอียดเลยนะครับ เนื่องจากได้ถอดออกมาแล้วก็ขี้เกียจ ถอดออกมาอีกบ่อยๆนะครับ ลองมาดูกันซิว่าจะมีอะไรบ้าง หลักๆนะครับ ก็จะเป็น ขนแมว นะครับ นี่ที่ผมซูมให้ดูนะ ขนแมวนะครับ เนื่องจากบ้านผมเลี้ยงแมวนะครับ ก็จะมีเศษขนแมวอยู่บนรถนะ นี่ติดออกมาเยอะเลยนะ ตามหัวแปรงนี้นะครับ ใช้หัวแปรงนี้นะ แนะนำให้ใช้เป็นหัวแปรงแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะดึงเศษฝุ่นขนหรือเศษเส้นผมต่างๆออกมาได้เยอะนะ นะครับ สามารถซอกซอนได้แล้วก็ ไม่ ทำให้ในรถเราเกิดความเสียหายนะ เนื่องจากเป็นขนแปรงอ่อนๆนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวกรองนะ นี่เศษฝุ่นเต็มเลยนะ ดูดออกมานะครับ จากเมื่อกี้ การเคาะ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 ออกนะครับ เศษฝุ่นต่างๆนะ ไม่มีลมเป่านะครับ เคาะเอา บางคนสงสัยไอ้เม็ดสีชมพูนั่นคืออะไร มันคือ เม็ดของน้ำหอมนะ น้ำหอมที่ใช้ติดตั้งบนรถยนต์ พอมันเริ่มไม่มีกลิ่นแล้วแม่ผมก็แกะออกมานะ แล้วก็เอามาวางไว้ใต้พรมนะครับ หลังจากนั้นมาชมนะ นี่คือเบาะที่ผมได้ทำการซักล้างไว้เมื่อต้นคลิปนะครับ แล้วก็วางตากแดดไว้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าสะอาดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ